ตัดภาพที่ทางโทมัสอันเดรนะครับผม ตอนนี้ทางเลขาของโทมัสอันเดรอย่างทางลอร่านะครับผมก็ได้ทำการย้ำเตือนโทมัสไปเลยว่า master คุณนั่นได้ลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นคุณนั้นบอกว่าหลังจากที่ไปเยี่ยมกิลอาชูล่าคุณนั่นน่ะก็บอกว่าจะไปที่เกาหลี ซึ่งทางโทมัสอันเดรนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าเรื่องที่ไปพบซองซูโฮอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ทางไอ้หมอนั่นน่ะเป็นผลไม้ที่ยังไม่สุกพอที่จะเก็บเกี่ยว ซึ่งหลังจากที่เขานั้นได้โชว์ฝีมือกับพวกกิลอาชูล่าได้เห็นกับตาแล้ว เขานั้นก็ได้ทำการกอบกู้ภาพลักษณ์ของกิลสคาเวนเจอร์กลับมาได้ และตอนนี้ซองซูโฮนั้นก็เป็นผู้ปลุกพลังรอบที่ 2 และก็ได้ขึ้นเป็น hunter ระดับ S สำหรับพวกเราแล้วถ้าเกิดว่าไปเกาหลีตอนนี้นั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดี แต่ทางลอร่านะผมก็ยังย้ำเตือนไปเลยว่าไม่ใช่ว่าคุณนั่นน่ะอยากจะแก้แค้นให้แลนดอฟอย่างนั้นเหรอ ซึ่งทางโทมัสอันเดรนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าล้างแค้นอะไรกัน เขานั้นแค่อยากจะไว้อาลัยให้แก่ทางแลนดอฟเท่านั้น เขาน่าจะใช้ความตายของแลนดอฟให้คุ้มค่ามากที่สุด และการไว้อาลัยนั้นก็น่าจะดีที่สุดที่เราน่าจะทำให้แลนดอฟได้แล้ว แต่ทางลอร่านะผมก็ยังย้ำเตือนได้เลยว่าไม่แน่นะครับ master ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ได้ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับทางลอร่าผมก็ได้ยื่น iPad นะครับผมให้แก่ทางโทมัสอันเดรดูลอร่านะผมได้บอกไปเลยว่า หลังจากเหตุการณ์มหาวิบัติเกรด rank S เกรดแรกก็ปรากฏขึ้นที่เกาหลี และตอนนี้พวกเขานั้นก็กำลังขอความร่วมมือจากเหล่า hunter จากหลาย ๆ ประเทศอยู่ ซึ่งพอเห็นข้อมูลนี้ผมโทมัสอันเดรก็ยิ้มออกมาและบอกไปเลยว่าผลไม้ที่ว่ามานั่นนะสุกงอมแล้วสินะ และโทมัสนะครับผมก็ยังบอกให้ทางลอร่านั้นติดต่อไปที่เกาหลี ว่าเขาได้ให้ความร่วมมือ และก็ให้ลอร่านั้นไปเตรียมเครื่องบินส่วนตัวด้วย แล้วจะออกเดินทางไปเกาหลีกันเดี๋ยวนี้เลย และทางโทมัสอันเดรผมจะได้กล่าวทิ้งท้ายไปเลยว่าแลนดอฟเขานั้นสัญญาไว้เลยว่าเขาจะทวงค่าตอบแทนให้สาสมกับความตายของนายจับภาพมาที่เกาหลีนะผมทางชเวจงอินนะผมก็กำลังอึ้งกับไอเทมเงาที่เขานั้นได้มา โดยไอเทมเงาของชเวจงอินนะผมจะมีชื่อว่า Torch ระดับวีรชน ซึ่งมันน่าจะเป็นอุปกรณ์กำไลนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์นี้ผมจะทำให้ damage ไฟนั้นเพิ่มขึ้น 50%และมี skill active นะครับผมเพลิงฉับพลันใช้ mana 300 นะครับผมทำให้เวลาไล่ skill ไฟนะครับผมจะลดลง 30%เป็นเวลา 1 นาที ซึ่งทางซูโฮนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าอุปกรณ์นั้นที่เขาเตรียมให้กับทางคุณชเวจงอินนั้นมีชื่อว่า Torch ซึ่งทางชเวจงอินนะผมก็ได้กล่าวขอบคุณไปพร้อมกับคิดในใจนะครับผมไปเลยว่าซองซูโฮน่ะยอมทำอุปกรณ์ up level ได้ให้เขาโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่าเขานั้นทำการล่า monster แล้วก็เขานั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันสินะซึ่งทางชเวจงอินนะผมยังได้พูดอีกว่าเขานั่นน่ะได้ยินมาว่าคุณซองซูโฮน่ะก็ทำไอเทมแบบนี้ให้กับคนอื่นๆด้วยใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่หักโหมไปเหรอซึ่งซูโฮแล้วผมก็ได้พูดด้วยความสั่นเกร็งไปเลยว่าไม่เป็นไรครับผมอุปกรณ์ของเหล่า hunter ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตอนนี้ผมทำเสร็จหมดแล้วซึ่งทางชเวจงอินนะผมก็คิดในใจไปเลยว่าดูจากท่าทางซูโฮตอนนี้นะดูคงจะไม่โอเคจริงๆซึ่งทางเบลูนะครับผมก็ได้บอกกับทางซูโฮไปเลยว่าแน่นอนว่านายน้อยนั่นน่ะต้องเหนื่อยอยู่แล้วซึ่งทางเบลูนะผมก็ได้คิดในใจไปเลยว่านายน้อยนั่นทำการล่า monster ทั้งวันทั้งคืนเพื่อสร้างไอเทมระดับวีรชน เวลาที่เหลือนั้นก็ทำ quest รายวันกับอัมมุดและนี่ก็เป็นวันที่ 2 แล้วที่เขานั้นทำการใช้น้ำยาฟื้นพลังโดยไม่ได้พักเลย ซึ่งทางชเวจงอินนะครับผมก็ยังได้บอกไปเลยว่าดูเหมือนกับว่าทางซูโฮเนี่ยจะฝืนตัวเองเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้สินะและเพื่อที่จะไม่ให้ความพยายามของซูโฮนั้นสูญเปล่าเขาเองนั้นต้องพยายามมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ซูโฮนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าเหลือแค่ถุงมือเกราะที่จะต้องเอาไปส่งให้ประธานอูจินซอที่เหลือนั้นก็ถือว่าปิด job แล้วซึ่งทางชเวจงอินนะผมก็ยังได้เชื้อเชิญซองซูโฮแล้วครับผมให้ไปสมาคม hunter พร้อมกันกับเขาแต่ทางซูโฮนะผมตอนแรกก็ได้กล่าวปฏิเสธไปนะครับผมแต่ว่าทางชเวจงอินนั้นก็เลยบอกไปเลยว่ามันนั้นไม่ลำบากเขาหรอกเพราะว่าเขานั้นก็มีธุระที่สมาคมพอดีเพราะว่าทางโทมัสอันเดรนั่นจะมาเยี่ยมที่สมาคมวันนี้ซึ่งซูโฮนะผมก็ได้คิดเลยว่าอะไรนะโทมัสอันเดรอย่างนั้นเหรอ hunter ระดับชาติของอเมริกาน่ะเหรอแล้วพอมาที่สมาคม hunter นะครับผมชเวจงอินก็ได้เดินนำทางซองซูโฮ และพวกเขานะผมก็ได้พบกับสมาชิกของกิลด์สคาเวนเจอร์นะผมของทางโทมัสอันเดรซึ่งทางชเวจงอินนะครับผมพอเห็นคนอยู่ที่หน้าห้องประตูท่านประธานเยอะขนาดนี้นะครับผมก็บอกให้ทางซูโฮนั้นรออยู่ที่นี่ก่อนซึ่งซูโฮนะครับผมก็ได้อยู่เพียงลำพังกับคนของกิลด์สคาเวนเจอร์ซูโฮนะครับผมได้ถึงขนาดคิดในใจเลยว่ากิลด์สคาเวนเจอร์นั่นเป็นกิลด์ที่โจมตีพวกเขาใน dungeon พีระมิดเพื่อฮุบรางวัลทั้งหมดพวกเขานั้นจะมาร่วมในปฏิบัติการในการเคลียร์เกรดระดับ S ด้วยกันอย่างนั้นเหรอซึ่งพอชเวจงอินนะครับผมเปิดประตูเข้าไปในห้องของประธานสมาคมฮันเตอร์ซึ่งก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับผมทางประธานสมาคมฮันเตอร์นั้นก็กำลังรอทางชเวจงอินอยู่พอดีเลยซึ่งทางประธานสมาคมฮันเตอร์อูจินซอนะผมก็ทำการแนะนำชเวจงอินนะผมให้แก่ทางโทมัสอันเดฟังว่าเขานั้นก็คือหัวหน้าหน่วยปราบปรามของเกาหลีจากฮันเตอร์กิลซึ่งทางชเวจงอินนะครับผมก็ได้มองหน้าทางโทมัสอันเดได้คิดในใจเลยว่าคนนี้เหรอฮันเตอร์อันดับหนึ่งของอเมริกาช่างมีออร่าที่น่าเกรงขามจริงๆซึ่งทางลอร่านะครับผมเลขาของโทมัสอันเดนั้นก็เลยเริ่มพูดคุยกันเลยโดยเธอนะผมได้ยื่นข้อเสนอไปเลยว่าเงื่อนไขสำหรับการเคลียร์เกรดระดับ S ของกิลด์สคาเวนเจอร์นั้นก็คือ 1. ห้ามรับการสนับสนุนจากประเทศอื่นนอกจากกิลด์สคาเวนเจอร์ 2 ก็คือว่ารางวัลที่ได้นั้นจะต้องแบ่งกับกิลด์สคาเวนเจอร์ถึง 80% ซึ่งทางอูจินซอนนะผมถึงขนาดผวาไปเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะ 80% อย่างนั้นเหรอนี่มันรีดไถกันหรือไงแต่ทางโทมัสอันเดรนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่ามันไม่ใช่การรีดไถหรอกมันนั้นเรียกว่าข้อเสนอที่สมเหตุสมผลมากกว่าการที่สมาคมฮันเตอร์ของเกาหลีน่ะขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศก็แปลว่าคู่คุณนั้นน่ะมองว่าคู่คุณนั้นน่ะไม่สามารถเคลียร์เกรดระดับ S ได้ด้วยตัวเองถ้าเทียบกับความเสียหายจาก dungeon แตะแล้วก็นี่ถือว่าถูกมากเลยใช่ไหมล่ะซึ่งทางชเวจงอินนะครับผมก็ได้ทำการพูดกับทางท่านประธานไปเลยว่าดูเหมือนกับว่าทางโทมัสอันเดย์นั่นจะมาขู่มากกว่าที่จะมายื่นข้อเสนอนะซึ่งทางประธานสมาคมฮันเตอร์นะผมก็เลยได้บอกไปเลยว่าเหตุผลที่เรานั่นขอการสนับสนุนนั้นน่ะก็เป็นเพราะว่าพวกเรานั้นน่ะไม่สามารถประเมินได้ว่าความเสี่ยงในเกรดระดับ S นั้นน่ะมันนั้นเป็นอย่างไรแถมตอนนี้เกาหลีนั้นก็มีฮันเตอร์ระดับ S เพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง2คนคุณน่าจะรู้ดีเหมือนกันนะและข้อเสนอนี้นั่นน่ะต่อให้มองในมุมไหนมันก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่ดีงั้นทางเราจะขอสละการสนับสนุนจากกิลด์สคาเวนเจอร์และขอความช่วยเหลือจากประเทศอื่นแทนก่อนหลังจากนั้นเองครับผมโทมัสนั้นจะได้ทำการพูดไปเลยว่าผู้คุณนั้นรู้เรื่องในเหตุการณ์ใน dungeon ประเภท field ที่อียิปต์หรือเปล่ามันนั่นเป็นเหตุการณ์น่าสลดเหลือเกินโดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้สมาชิกของกิลด์สคาเวนเจอร์ต้องสูญเสียสมาชิกคนสำคัญอย่างแลนดอฟไปและยังสูญเสียสมาชิกระดับหัวกะทิไปอีกตั้งหลายคนโดยในที่เกิดเหตุนั้นไม่ใช่แค่กิลด์สคาเวนเจอร์เท่านั้นแต่ยังมีกิลด์อาชูล่าและรวมไปถึงฮันเตอร์ชาวเกาหลีอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดไปเลยว่ากิลด์สคาเวนเจอร์นั้นตกไปรองกิลด์อาชูราเขานั้นเลยไปหากิลด์อาชูราเพื่อไปกอบกู้ชื่อเสียงเสียหน่อยและเขานั้นก็ได้รู้จักชื่อของฮันเตอร์เกาหลีที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยซึ่งฮันเตอร์ที่ว่านั้นชื่ออะไรนะลอล่าซึ่งลอล่านะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าชื่อว่าซองซูโฮค่ะซึ่งพอได้ยินคำว่าซองซูโฮนะครับผมทางชเวจงอินกับทางอูจินซอนั้นถึงขนาดผวาไปเลยและคิดในใจไปเลยว่าอะไรนะซูโฮอย่างนั้นเหรอโทมัสอันเดย์ผมก็ได้พูดต่อไปว่าใช่แล้วซองซูโฮยังไงล่ะดูเหมือนกับว่าหมอนั่นนะจะเกี่ยวข้องกับการตายของแลนดอฟถ้าไม่รับข้อเสนอเรื่องค่าชดเชยความเสียหายที่กิลด์สคาเวนเจอร์จะต้องได้รับจะต้องเอาชีวิตของฮันเตอร์ระดับ S ที่สุดแสนจะหายากนั้นนะมาชดใช้แทนแบบนี้คุณนั่นยังจะยังปฏิเสธได้อยู่ไหมหรือว่าจะให้หัวหน้าหน่วยปราบปรามที่เป็นไม้ตายสุดท้ายของพวกคุณนั้นมาหยุดเขาแทนซึ่งทางชเวจงอินนะผมพอได้เห็นดังนั้นเขานะผมก็เอาไว้แต่ข่มในใจเขานะผมได้คิดในใจไปเลยว่า เขานั้นมีเรื่องที่ต้องจัดการมากเยอะพออยู่แล้ว ทั้งสาวกของอิตาลิมเกรดระดับ S ถ้าเกิดทำให้กิลด์สคาเวนเจอร์กลายมาเป็นศัตรูอีกแล้วก็แบบนั้นก็จะเป็นการยิ่งถ่วงแข้งถ่วงขาของซูโฮเข้าไปใหญ่ หลังจากนั้นเองนะครับผมก็ได้มีเสียงดังออกมาจากด้านนอกประตู ซึ่งเสียงนะครับผมก็เป็นประมาณว่าหลังจากที่ทนฟังอยู่เงียบมาตั้งนานเขานั้นก็ชักจะเริ่มของขึ้นแล้ว แกน่าจะออกมาดีๆหรือต้องให้เขานั้นไปลากแกออกมา จากนั้นซูโฮนะผมก็ได้เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับสมาชิกของกิลด์สคาเวนเจอร์นะผมที่พยายามห้ามทางซูโฮเอาไว้ ซึ่งพอซูโฮเปิดประตูเข้ามานะครับผมทั้งทางชเวจงอินและทางอูจินซอนนั้นต่างก็อึ้งไปตามๆกันซูโฮนะผมได้บอกไปเลยว่าขอโทษนะที่เขานั้นมาแทรกอย่างกระทันหัน ถ้าการกระทำแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เขาน่าจะยอมโดนดุทีหลังก็ได้ จากนั้นนะครับผมซูโฮนั้นก็ได้ทำการนะครับผมสลัดกิลด์สคาเวนเจอร์ที่ทำการเกาะแกะเขาออกไปซูโฮนะผมได้หันไปมองทางโทมัสอันเดรได้บอกไปเลยว่าแกนั่นเป็น hunter ระดับชาติของอเมริกาใช่ไหมพวกสคาเวนเจอร์นั้นเสนอว่าจะเอามากกว่า 80%งั้นสินะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมของรางวัลใน gate นั่นน่ะใครคว้าได้ก่อนคนนั้นก็เป็นเจ้าของไป ถ้าเกิดว่ากิลด์สคาเวนเจอร์เก่งกว่าพวกเราจริงแล้วก็การจะได้มากกว่า 80%นั้นก็จะเป็นของกล้วยๆสำหรับพวกแกไม่ใช่เหรอซึ่งพอซูโฮป่าวประกาศออกไปแบบนี้เนี่ยผมทำให้สีหน้าของทางชเวจงอินและทางอูจินซอนั้นหน้าบึ้งไปตามๆกัน ซึ่งทางโทมัสอันเดรนะผมพอได้ยินข้อเสนอซูโฮนั้นก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าโอ้น่าสนใจดีนี่แต่ถ้าเกิดว่าเขานั่นน่ะทำให้แกนั่นกลายเป็นก้อนเนื้อบดและแกนั้นจะทำยังไงซูโฮนะผมก็เลยบอกไปเลยว่ากิลด์สคาเวนเจอร์น่ะจะเปื้อนมลทินว่าบินมาถึงเกาหลีเพื่อก่อเรื่องวุ่นวายยังไงล่ะแล้วก็แกนั่นน่ะเอาอะไรมาฟันธงว่าเขาน่าจะแพ้กับแก ซึ่งพอได้เห็นแววตาของซูโฮที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวนี่เองครับผมโทมัสอันเดรนั้นถึงขนาดถอดแว่นและพูดขึ้นมาเลยว่าแกนั่นแหละก็เป็นแค่เด็กอมมือเท่านั้นแหละก่อนที่ทั้งสองคนนะผมจะปล่อยออร่าใส่กันอย่างดุเดือดซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ